โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ใช่ ได้ฟังอยู่แต่ว่าฟังกันก็พูดเลย ถ้าเธอฮู้แล้วเธอจะเลิกบ่ บ่เฮาเลิกบ่ได้เพราะเรารอสมบัติถ้าเมียมันตายเสียแล้ว ลบชื่อแสดงว่าไม่มีระบบรายชื่อสมัยก่อนไม่ทำงานที่จอยคำอาจจะเป็นที่ปรึกษา ยา79พี่ปุณขาสวัสดีค่ะ บอกแล้วบอกยาย79แล้วเดี๋ยวไอ้ซอมันก็มามันก็ดูอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวมันก็ลงมาแซวสเลโหมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย น้องแอนสวัสดีจ้า ก็เลยแบบเธอดูดีๆดิเธอนะอีใหม่ไปหาหลักฐานว่าสามีเขาเป็นโรคจิตเป็นไอ้โน่นนี่นั่นน่ะแต่จริงๆแล้วฉันว่านางแหละเป็น เพราะว่านางเป็นยิ่งกว่าไบโพล่าอีกคืออารมณ์สวิงมากเลยคือด่าแล้วก็จำไม่ได้โอ้ด่ายายสมควรซะไม่เคยด่ายายสมควรโน่นนี่นี่นั่นแล้วพอไปตอบเพลงนี้แต่งโดยใครก็พอดีโอ้ยพี่อมพรจ๋าเพลงนี้เขาดังจนก็เลิกฮิตไปแล้วจ้ะพี่อมพรจ๋าคือนางสนาสวัสดีค่ะพี่อมพรจ๋าเพลงนี้เขาดังกันรักไม่ควรมีสองคน หากเธอรู้แล้วเธอจะเลิกบ่ เหงาเลิกบ่ได้ ก็เรามันรักหมดใจไปแล้ว ก็ตลกดีเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องดีงามอ่ะแล้วยิ่ง นะยิ่ง อีแมนจูมาบอกว่าคนอะไรนะ ทำไมไปจับผิดเขาโน่นนี่คือกลายเป็นว่าเรื่องคบชู้สู่ชายเรื่องแย่งผัวแย่งเมียเป็นเรื่องปกติพวกเขาน้องหวาสวัสดีจ้ายานบอกยายไปขู่แม่ของช่างมา ไม่ได้ค่ะ ก็ไม่รู้นะถ้าฟังจากอีใหม่ก็คือได้ยินจากยายทู่กับ ส้มโอแล้วก็คือไม่มีไงยานไปที่ไหนมาพูดการที่ยานมาพูดนั้นก็มีอาจจะมีคนเดียวอาจจะจากลูกนอกไส้แล้วคนอย่างลูกนอกไส้กล้าใส่แม่กล้าใส่ร้ายแม่ตัวเองนี่ก็คือมันเลยจากคำว่าระยำไปไกลแล้วถ้าใส่ร้ายแม่ตัวเองนะแล้วที่สำคัญฉันจะบอกให้วันนี้ฉันคุยในห้องแม่โหนะ ห้องแม่โหจะเล่าให้ฟังว่าฉันพิมพ์ไปว่าสงสารน้องนัทนะแอบเคืองคุณพุทธจะให้ยาน้องนัทเยอะอะไรเงี้ยก็พูดตามความรู้สึกอะไรอ่ะเหมือนที่พูดเนี่ยค่ะมีพี่คนนึงอะนะที่ในห้องโหมาบอกว่าไงน้องนัท ไปทำหน้าที่อะไรนะน้องนัทขึ้นสวรรค์ไปดูแลน้องชมพู่วะนั่น โหเลยบอกว่าไปดูแลทำไมคะไม่ใช่หน้าที่สักหน่อยแต่ในความเป็นจริงแล้วโหอยากจะพิมพ์คำนี้มากกว่าจะพิมพ์ว่ารอให้แม่มันไปให้แม่มันตุยแล้วแม่ไปดูแลดีกว่าไหมคะเพราะว่ามันเกี่ยวอะไรกับน้องนัทน้องนัทตุยมีพี่คนหนึ่งพิมพ์ว่าน้องนัทตุยแล้วไปเป็นไปขึ้นสวรรค์ไปดูแลน้องชมพู่แล้วทำไมต้องไปดูแลพ่อแม่มันก็มีต้องรอพ่อแม่มันตุยโน่นถูกไหมอะไรก็ไม่รู้คือตรรกะของพวกพี่นี่แยกแยะหน่อยนะคะมันคนละเรื่องคนละราวกันโหก็ขำแต่โหก็ไม่อยากจะไปโต้ตอบอะไรเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้องชมพู่สักหน่อยเลยคุณทวีพรสวัสดีค่ะคือพี่สุกัญญาสวัสดี มาฟังด้วยก่อนก่อนตามสบายค่ะ พิมพ์ได้ค่ะป้าหมูสั่งแง้วก็เพิ่งแล้วเลยแม่ใช่หมูสั่งมันก็ตามภาษาเออว่าฉันน่ะไปเจอไอ้น้องคนนึงที่เด็กชุมพรนั่นที่ใส่แหวนนั่นแล้วคนติดตามมันเป็นเยอะนะเป็นแสนเลยนะในเรียวอ่ะคลิปมันดูเป็นล้านน่ะแล้ววันหนึ่งมันบอกว่าเนี่ยมันดุคนนะพอมันบอกว่าฉันโกรธแล้วนะวันนั้นแล้วมันบอกว่าไงวะแม่เสียดายนะที่ฉันเป็นคนชุมพรนะฉันพูดว่าฉันโกรธแล้วนะแล้วไซก็ไม่เห็นกลัวฉันเลยล่ะสงสัยต้องแปลงร่างเป็นคนคนวันนั้นถ้าเป็นคนนครนะถ้าบอกฉันโกรธนะต้องพูดว่าเหยียดแหมมกูโกรธเลยนะไอ้พี่เยอะนะ <laughs> แต่มันนึกแล้วก็จริงๆนะเพราะคนชุมพรอ่ะยันก็คนชุมพรนะคนชุมพรก็จะไม่เสียงก็จะแบบ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยโหคนนครเนี่ยคนนครจะเสียงห้วนห้วนเสียงห้าวห้าวเสียงอะไรเงี้ยคนนครจะมีในฐานะที่เราเป็นเมืองสีป่าใช่ป่ะเวลาเราจะด่าจะว่าอะไรเงี้ยเราก็จะมีสร้อยแล้วก็มีทำนอง <laughs> แต่ไม่ได้หยาบคายนะคะคุณพุทธเอ็นดูและสนับสนุนคุณนะแต่ลืมคิดว่าให้งานมากร่างกายรับไม่ไหวเอ็นดูสนับสนุนแต่มันต้องให้ถูกทางเอ็นดูน้องไอซ์สมัยก่อนน้องไอซ์ภาคสนามเท่านั้นนึกออกป่ะแล้วเสร็จแล้วก็ดึงน้องไอซ์มาอ่านข่าวในห้องแอร์เท่านั้นเป็น limit เป็นเวลาที่แน่นอนแต่ของน้องนัทเนี่ยไม่แน่นอนไงคุณพุทธบอกเองว่าน้องนัทต้องออกไปแต่เช้าทุกวัน เพื่อหาข่าวแล้วคุณออกไปข้างนอกนะมันโดนทั้งแสงแดดขับรถแค่ขับรถรถติดมันก็เหนื่อยนะต้องไปที่โน่นที่นี่เดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวโน่นนี่นี่นั่นสภาพร่างกายมันก็ต้องทนสิ่งที่แกแก้ได้ที่สุดคือต้องพักผ่อนแต่หลังจากนั้นแล้วมืดค่ำตีหนึ่งตีสองต้องมานั่งไลฟ์สดกันอยู่อีกพอวันไหนที่ไม่ได้มาไลฟ์สดนั่นคือไปทำงาน ไม่ได้นอนอยู่บ้านนะเพราะนั้นน้องนัทอัดเต็มเอียดตลอดโอเคล่ะรายได้อาจจะได้เงินดีแต่อย่าลืมว่าร่างกายมันไม่มีขายเด้อสุขภาพมันไม่มีขายเด้อพี่น้องทุกคนเหมือนกันโหแนะนำเลยคุณไม่ต้องมาซื้อของโหหรอกคุณไปหาดื่มไปหากินอย่างพวกเซนทรุมย่อเซนทรุมย่ออะไรที่ในตลาดเมืองไทยมีไปกินเลยแต่ถ้าคุณกินของโหบอกได้เลยไม่มีแป้งผสมจนนิดเดียวขนาดพี่ยานีอยู่เยอรมันนะคะวันนี้สั่งของดิฉัน5ชนิดสั่งแมกนีเซียมสั่งคอลลาเจนเข่าคอลลาเจนผิวโอเมก้าบำรุงสมองอะไรพี่ยานีชมมาว่าของคุณโหกินดีทุกตัวว่านั่นเห็นไหมพี่ก็ซื้อมา 8,000 ตะกาพี่นัทพังสิจ้าคุณก็คือพอน้องนัทตายไปดูน้องชมพู่บนสวรรค์งงมากเลยคุณเลียมค่ะสวัสดีค่ะคุยได้ทุกเรื่องค่ะคุณเลียมคุณเลียมอยากขึ้นหัวข้อไหนคุณเลียมพิมพ์มาเลย เลยว่าจะพิมพ์อันเนี้ยไอ้มิตรว่าจะพิมพ์ไปว่าไงว่าจะพิมพ์ไปว่า ต้องรอให้แม่มันตุ้ยหนุนว่ะ ยกเว้นป้าหมูสั่ง เรียกก็พื้อเรียกหมูสั่งไม่เอ้ยแม่คนยิ่งเรานะถ้าทุกเรียกหมูสั่งนี่บัดซี่ขาดคือต้องโม่แคทฟันนั่นต้องโม่อับซับมันทุกคนเข้าใจไหมว่าโม่แปลว่าอะไรไม่ใช่โง่นะโม่ไอ้นั่นหรือ ต้องโบรแคทฟันหนองว่าต้องโบรอักซับ พ่อปลอดภัย น้องหวานพ่อปลอดภัยนะ ถามข่าวคราวกันก่อน แม่ ดึงดึงดึง ปลอดภัยดีทุกคนบ้านของพังหมดข้างล่างข้างบนรอดเป็นบางชิ้นเตียงไม้ผ่านน้ำท่วมสามรอบข้างล่างคือบอกตรงๆเลยนะว่าใครพูดว่าไปดูชมพู่มีคนอยู่ในไลน์ห้องป้าโห เขาบอกว่าน้องนัดไปดูแลน้องชมพู่อยู่บนสวรรค์โหเลยบอกว่าไม่เกี่ยว เออ ฝอยฝากสั่งโอเมก้าไม่เกี่ยว เกี่ยวอะไรมันไม่ใช่หน้าที่ของน้องนัดก็คือตะกะของเขาไงพอน้องนัดตายก็น้องไปดูชมพู่บนสวรรค์ว่านั่นป้าแอบสั่งไปกินข้าวครับพี่โหแกถึงแข็งแรงด่าแก <laughs> ป้าแอบสั่งไปกินปากกับพี่โห <laughs> ต้องปล่อยแต่ว่าก็คือมาใส่ร้ายยายสมควรว่าไปด่ากับยายกองนี่คือคนละเรื่องกันเลยเนาะคือคนละเรื่องกันเลยคือยานี่คือบาปหนามากเลยโอ้พูดได้เลยบาปหนามากเลยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะการมีชีวิตอยู่ได้กับการด่าคนนี้มันก็ไม่ยั่งยืนหรอกยานแล้ววันนี้ก็ไปด่าตาผมยาวซะอีกเพราะตาผมยาวถอยจากลูกสาวตอนนี้เหลือใครอะเหลือข้าวแกงแมนจูสองคนแล้วเนี่ยเหลือข้าวแกงกับแมนจูแล้วก็อีสามสลึงแค่สามคนหรือเปล่า เหลืออีแนนสามสลึงข้าวแกงแมนจูนอกนั้นก็ไม่เหลือใครแล้วมั้งเนี่ย สมบัติสร้างใหม่จะว่าพูดถูกคนหาดใหญ่รวยจะตายกันไม่ต้องกลัวหรอก คนหาดใหญ่นะภาคใต้ทั้งหมดนะคนหาดใหญ่นี่โหเก่งฉลาดในเรื่องค้าขายมากที่สุดเลยแล้วก็เขาก็ติดต่อขายค้าขายกับสิงคโปร์กับมาเลเซีย ด้วยนะหาดใหญ่นี่คือเก่งที่สุดเลยแล้วเมื่อคืนฉันฝันไม่ดีเลยเธอฉันฝันว่าที่เขมรกับไทยยิงกันแล้วอะเมื่อคืนอะ ฉันฝันเขมรกับไทยยิงกันแล้วพอฉันตอนนี้ก็เรื่องหาดใหญ่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างอนุทินโดนวางยาซะจนน่าสงสารอะ คือสั่งหาอะไรพอนายกกลับปั๊บนี่มันไม่ทำหาอะไรเลยที่หาดใหญ่เออจริงๆสงสารมากๆเลยนึกสงสารอนุทินขึ้นมานะต่อให้เทวดาไหนก็จัดการกับเรื่องน้ำนี่ไม่ได้หรอก ใช่เขาบอกว่าน้องนัทไปดูแลชมพู่แต่พี่คนที่พิมพ์เนี่ยอย่ากดหนูเด้อหนูก็พูดไปตามความรู้สึกอะ คนพูดเก่งตอนจริงไม่พูดโกหกไอ้ญาติฝ่ายไหนอะทำไมนี่ไงก็แม่โหก็พิมพ์ไปว่ามันไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องไปดูแล เออเขาไปสบายแล้วยังโหนน้องนัทอีกก็ใช่อะดิเงินธนาคารมีคนหาดใหญ่เขารวยเขารวยจริงๆเขามีสตังค์ เขามีสตังค์แล้วเขาหัวค้าขาย อยากรู้ว่าลุงพลทำอะไรกับน้องชมพู่บ้างเดี๋ยวก็ต้องจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วนะจริงๆอยากให้คุณเลียมนะ มีโอกาสนะถ้ามีโอกาสอะไม่นานเกินรอเลยเดี๋ยวถ้าศาลฎีกาตัดสินปั๊บนี่คนจะกล้าพูดมากขึ้น แล้วจะเห็นข้อเท็จจริงมากขึ้นแต่ก่อนโหนี่คือรักมั่นนิรันดรเชื่อฟังตำรวจมากเลยเชื่อทุกอย่างเลยจริงเชื่อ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 พอเห็นพฤติกรรมหลายสิ่งหลายอย่างความระยำตำบลนี่คือโหลูกตำรวจนะเออ พี่ชายก็เป็นตำรวจ 2-3 คน ผัวเก่าก็เป็นตำรวจนี่ก็พูดกันตรงๆเลยแต่เพียงแต่ว่ามันหมดศรัทธากับความเป็นตำรวจแล้วยิ่งมาเจอโจ๊กนะโจ๊กแม่งเละต้มเป๊ะไปหมดตอนนี้คือโจ๊กหาแสงมากอะหาแสงจนดูเหมือนไม่มีค่าไปเลยอะ จริงๆหาแสงจนแบบ จงแบบดูเลอะเทอะไปหมดอะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออหลายคนบอกว่าหลายคนที่ใต้บอกว่าอนุทินคือโดนวางยาไงโดนวางยาคือสั่งอะไรมันไม่ทำอะสั่งอะไรมันไม่ทำสั่งหาอะไรมันก็ไม่ทำพอ